สวัสดีครับ วันนี้คุณก็มาอยู่กับช่องชาญยนต์ สองพันห้า นะครับห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งนะครับ ในส่วนของการอัปเดตคลิปนะครับ แต่ช่วงนี้ก็มีในส่วนของการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆ จากทาง Honda นะครับ ไม่ว่าจะเป็น New Scoopy นะครับผม ซึ่งเปลี่ยนลายสติกเกอร์ใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มเฉดสีมาใหม่หนึ่งสีนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีสีอะไรบ้างนะครับผม สีแรกนะครับผมอยู่ด้านหน้าสุดเลยก็จะเป็นในส่วนของสีดำเหลืองนะครับ สีที่สองจะเป็นสีขาวชมพู สีที่สามสีใหม่นะครับ จะเป็นสีน้ำเงินฟ้า และสีสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสีแดงนะครับผม ซึ่งสีดำกับสีแดงจะเป็นสีแบบด้านนะครับ การเปิดตัวรุ่นใหม่นะครับผมจะมีในส่วนของ Club Twelve Herbal แล้วก็ Patrick นะครับ ซึ่ง Patrick จะพิเศษหน่อย ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนจากล้อซี่ มาเป็นในส่วนของล้อแม็กนะครับ อ่ะ เดี๋ยวถ้าตัว Patrick มานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา อัดคลิปรีวิวให้ดูอีก นะครับผม อันนี้เราก็มาดูในส่วนของรุ่น Club Twelve กันก่อนนะครับ ลายสติกเกอร์นะครับ นี่ มีการปรับเปลี่ยนลวดลายใหม่นะครับ ซึ่งโลโก้นะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามเฉดสี ที่ตัดกับสีหลักของรถนะครับ อย่างเช่นสีดำเหลืองนะครับ สติกเกอร์ ไม่ใช่สิ ตัวปั๊มนูนที่เป็นคำว่าสกูปปี้นะครับ จะเป็นสี ขอบขอบขอบจะเป็นแบบสีเหลืองนะครับนี่เลย อ่า ซึ่งตัวนี้ก็ยังเป็นกุญแจรีโมทเหมือนเดิมนะครับ หน้าปัดเป็นแบบดิจิตอล นะครับ อ่า อันนี้ สีขาวชมพู ขอบก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ และอีกสีใหม่นะครับ นี่เลย สีใหม่ จะเป็นสีน้ำเงินฟ้านะครับ นี่ ขอบเป็นสีฟ้า นะครับ รู้สึกว่าซีรีส์ ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าเป็นรถอ่าเป็นรถรุ่นประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ สีสันรู้สึกว่าจะ colorful มากขึ้นนะครับผม อันนี้ ซึ่งจะมีพรีเซนเตอร์ อ่ะเขาเรียกว่า B Iconic นะครับ ซึ่ง B Iconic ของแต่ละรุ่นนะครับ ก็จะไม่เหมือนกันอย่างเช่น Club Twelve ก็จะเป็น Billkin นะครับ ในส่วนของ Patrick ก็จะเป็น Three Man Down และสุดท้าย อ่า Herbal Team ก็จะเป็น พี พี นั่นเอง อ่าสามคนสามสไตล์นะครับผมสามรุ่นใครที่ชื่นชอบเป็นแฟนคลับใครนะครับผมก็ ซื้อตามได้เลยนะครับผมทางร้านเราก็เริ่มมีจำหน่ายแล้วตอนนี้ก็รับรถเริ่มต้นเพียงแค่ศูนย์บาทนะครับผมขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยนะครับ ซึ่ง ของเราก็จะมีเงื่อนไขผ่านทั้งร้านแล้วก็ผ่านทางธนาคารแต่ทางร้านถ้าจะผ่อนกับร้านนะครับก็ต้องเป็นลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งของเราก็จะมีร้านอยู่ที่ สี่จังหวัดนะครับผมมีอุดรธานี นครพนม สกลนครบึงกาฬใครที่อยู่แถวนี้ก็ผ่อนผ่านร้านได้นะครับผมหรือว่าใครที่ มีเครดิตอยู่แล้วหรือว่าอยากสร้างเครดิตเพิ่มก็สามารถจัดเงื่อนไขผ่านไฟแนนซ์ได้เลยส่วนด้านสเปค นะครับผมก็ เหมือนเดิมนะครับผมจะเป็น ขอบยางสิบสองนะครับซึ่งก็ตามชื่อรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจแบบรีโมทเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เป็นหนึ่งร้อยสิบซีซีหน้าปัดก็เป็นแบบดิจิตอลแต่ที่ปรับเข้ามาใหม่ก็จะเป็นในส่วนของลวดลายของสติกเกอร์นะครับผมนี่เลยอ่าเห็นนะครับผมนี่ข้างหน้าเลยครับผมก็จะประมาณนี้นะครับในการอัปเดตข่าวสารของ Scoopy นะครับผมรุ่นต่อไปก็จะเป็น Patrick นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาถ่ายพรีวิวอ่ารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่ารุ่น Patrick นั้นจะปรับเปลี่ยนดีไซน์เหมือนอ่าเรียกได้ว่าเหมือน Club Twelve เลยแต่ว่าเป็นอ่ากุญแจแบบ เสียบนะครับผมยังไม่เป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับใครที่ชื่นชอบรุ่นไหนแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมใครที่สนใจโปรโมชั่นนะครับผมก็ติดตาม อ่าที่ ช่องทางแฟนเพจ Facebook ชาญยนต์นะครับหรือ อ่าติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม นะครับเป็นเบอร์ฝ่ายโปรโมชั่นบริษัทนะครับผม อ่า หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม ก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามอัปเดตโปรโมชั่นข่าวสารต่างๆก็ฝากติดตามนะครับผมเพื่อที่จะได้รับการอัปเดตข่าวสารในรถจักรยานยนต์ Honda รุ่นต่างๆนะครับผมอ่าอีกไม่กี่วันเดี๋ยวทางเราก็จะมีการไปไปงานเปิดตัวรถรุ่นใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะถ่ายมาให้ดูรถรุ่นใหม่ที่เปิดตัวก็จะมีอีกประมาณสามรุ่นนะครับผมติดตามไว้ให้ดีๆเลยนะครับ เดี๋ยวทางเราจะถ่ายพรีวิวมาให้ดูแน่นอนติดตามไว้เลย สำหรับวันนี้ทางชาญยนต์ สองพันห้า ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมขอบคุณครับ